ประเทศไทยทุกวันนี้จะมี3ฤดูแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนที่สุด บ้านเรือนอย่างเราก็เปิดพัดลมเปิดแอร์เย็นฉ่ำกันไป แต่พอสิ้นเดือนเหงื่อท่วมตัวเพราะค่าไฟบานเบอะเงินแทบไม่เหลือใช้ ฮ่าพูดแล้วเศร้าเงินหามาได้ก็หมดไปกับค่าไฟ แต่ปัญหาเนี่ยจะหมดไปอ่ะเพราะวันนี้ผมจะมานำเสนอเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า Solar PV Rooftop เป็นพลังงานสะอาดที่จะช่วยให้ท่านสามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองได้แถมยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วย Solar PV Rooftop คือการนำแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยมีแผงเซลล์แสงอาทิตย์เป็นตัวรับแสงแดดจ้าๆแล้วเปลี่ยนให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงและผ่านอุปกรณ์แปลงกระแสไฟฟ้าให้เป็นกระแสไฟฟ้าสลับจากนั้นก็ส่งให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านใช้งาน อ้อ มีข้อสังเกตนิดนึง Solar PV Rooftop แผงเซลล์แสงอาทิตย์จะติดไว้บนหลังคาบ้านหรือดาดฟ้าส่วนเจ้าโซลาร์ฟาร์มจะติดตั้งบนพื้นดินซึ่งใช้พื้นที่เยอะๆมันต่างกันนะครับอย่าสับสนล่ะ แผงเซลล์แสงอาทิตย์มี2ชนิดได้แก่แบบผลึกและแบบฟิล์มบางจะผลิตไฟฟ้าได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแผงเซลล์แสงอาทิตย์และความเข้มของแสงอาทิตย์ ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบ Solar PV Rooftop ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านต้องการติดตั้งจำนวน1กิโลวัตต์จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาทเอาล่ะทีนี้สมมุติว่าท่านอยากจะติดตั้ง Solar PV Rooftop ท่านต้องคำนึงถึงสิ่งสำคัญอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ตรวจสอบโครงสร้างหลังคาบ้านของท่านก่อนว่าสามารถรับน้ำหนักแผงเซลล์แสงอาทิตย์ได้หรือไม่หามุมที่ดีสำหรับติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่สามารถรับแสงอาทิตย์ได้ดีตลอดทั้งวันและทั้งปี อุปกรณ์ที่จะนำมาติดตั้งต้องมีมาตรฐานอุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้ง ถ้ามีการเชื่อมต่อกับระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดการเชื่อมต่อของการไฟฟ้าอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญควรมีระบบป้องกันฟ้าผ่าด้วยนะครับ การต่อระบบไฟฟ้าของโซล่า PV Rooftop ต้องดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเพื่อป้องกันการถูกไฟช็อต ซึ่งกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้แนะนำโซล่า PV Rooftop ไว้บนเว็บไซต์ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.dede.go.th ส่วนการติดตั้งโซล่า PV Rooftop มักจะเกิดอุบัติเหตุขณะติดตั้งหรือตกจากที่สูงมากที่สุด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยควรปฏิบัติดังนี้ ไม่ควรติดตั้งในวันที่มีลมแรงหรือฝนฟ้าคะนอง ใช้นั่งร้านในการติดตั้งและมีตาข่ายรองด้านล่างเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของหล่นลงพื้น ช่างติดตั้งต้องใส่สายช่วยชีวิตโดยให้ปลายด้านหนึ่งผูกติดกับตัวช่างและปลายอีกด้านหนึ่งผูกติดกับโครงสร้างที่มั่นคงเพื่อป้องกันการพลัดตกจากหลังคา และต้องคาดเข็มขัดนิรภัยกับสายรัดลำตัวสวมแว่นตาถุงมือรองเท้า ต้องใส่หมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการทำงานด้วยนะครับสุดท้ายคือการดูแลบำรุงรักษาบอกได้เลยว่าไม่ยุ่งยาก เพียงใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดบนแผงเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกเช่นขี้นกฝุ่นอย่างสม่ำเสมอ แต่ห้ามทำตอนแสงแดดจัดนะเพราะจะทำให้แผงแตกได้ดังนั้นควรล้างตอนเช้าดีที่สุดครับ อีกอย่างท่านต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องไฟฟ้าบ้างเพื่ออ่านค่าจากมิเตอร์และตัวแปลงกระแสไฟฟ้าจะได้ทราบเมื่อเกิดความผิดปกติและสามารถแก้ไขได้ทันที เห็นไหมล่ะครับว่า Solar PV Rooftop มีประโยชน์และปลอดภัยเพียงท่านปฏิบัติตามคำแนะนำและหมั่นดูแลบำรุงรักษาเท่านี้ท่านก็จะหมดปัญหาเรื่องค่าไฟได้เงินเก็บเข้ากระเป๋าแถมยังมีไฟฟ้าให้ใช้ฟรีๆอีกด้วยโอ้โห เยี่ยมสุดๆไปเลย Energy Safety ใช้พลังงานอย่างปลอดภัยมั่นใจกันทุกคน